สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการทำคำสั่ง Stroke นะครับ Stroke ก็คือการเพิ่มขอบให้ตัวอักษรเบื้องต้นนะครับ เปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมา เสร็จแล้วเข้าไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก New เสร็จแล้วตั้งค่านะครับ ตอนนี้ก็เป็น width นะครับ width คือความกว้างนะครับ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ก็ถ้าเป็นป้ายในแนวตั้งนะครับ ก็จะกว้าง 120 เซนติเมตร Height คือความสูงนะครับ ความสูงคือ 240 เซนติเมตร Resolution นะครับ คือความละเอียด ตอนนี้ถ้าเกิดใส่ความละเอียดเยอะนะครับจำนวนภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะเยอะนะครับ นั้นเราก็ใส่ประมาณ 10นะครับจะเห็นว่าความละเอียดของภาพก็ลดลงนะครับ โหมดสี ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะทำเป็นป้ายไวนิลนะครับ ให้เลือกเป็น CMYK แต่ถ้าจะไปใช้ในเว็บนะครับ ให้ใช้เป็น RGB นะครับ Background Color ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการสร้างตัว Layer นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Layer ขึ้นมา จากนั้นใช้ตัว Text Tool นะครับ แล้วก็เลือกสีให้กับตัวอักษรตรงนี้อาจารย์เลือกเป็นสีแดง แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับนี่ตัวขนาดเล็กเกินไปเดี๋ยวเปลี่ยนขนาดเป็น 200แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับที่เลือกเป็นสีแดงสีส้มเลือกเป็นสีส้มครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะใช้คำสั่ง Stroke นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับทำการดับเบิลคลิก ตรง Layer นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Stroke ตัวนี้นะครับ คลิก นะครับ จะเห็นว่ามันมีขอบของตัวอักษรขึ้นมานะครับ Color ก็คือสีนะครับ Opacity 100 ทีนี้ Size ก็คือขนาดนะครับ เราจะให้ ค่า Stroke เนี่ยมัน มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ลงไป นะครับตัวนี้คือวิธีการใช้คำสั่ง Stroke นะครับ เพื่อทำให้ตัวอักษรเด่นชัดขึ้นครับ